สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยเนาะ การอ่านคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านของเดือนกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณคนที่เกิดราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ช่วงเดือนกันยายน หรือจากวันที่คุณเข้ามาเห็นคลิปในวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างกำลังจะมีสิ่งใดเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณใบแรกกระโดดออกมาเลย โอ้ The Tower The Tower มันเป็นอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อะไรที่โป๊ะแตกตกใจนะคะ ช่วงนี้เดินทางไปไหนมาไหนระมัดระวังอุบัติเหตุนะคะ การหกล้มพลัดตกจากที่สูงนะคะหกล้มลื่นอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนเนอะฝนตกนะคะ จะเดินทางหรือจะไปไหนมาไหนระวังลื่นนะคะ ระวัง มีดบาดประตูหนีบอะไรแบบนี้นะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่จะต้องตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันนะคะ แบบด่วนนะ มีเรื่องด่วนเข้ามานะคะ ในช่วงนี้นะคะ มาดูกันต่อนะ เรื่องใดเอ่ยที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ โอ้ เก้าเหรียญ ใครคิดเรื่องเงินอยู่ ใครรอเรื่องเงินอยู่ กำลังจะมีเงินเข้ามาแบบ รวดเร็วทันใจนะคะ คุณเองอะ ลักษณะของเก้าเหรียญอะมันเป็นลักษณะของคนที่พึ่งพาตนเองได้ หาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะ คุณเป็นคนที่ ถ้าเป็นผู้หญิงเนาะ ไพ่เก้าเหรียญเป็นลักษณะคนที่ไม่ค่อยพึ่งคนอื่น ประมาณว่าถ้าเป็นคนโสดก็สวยโสดและรวยมากประมาณนี้เนาะ ช่วงนี้ มีเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเอง คุณสามารถใช้เงิน หาเงิน กิน เที่ยว หาความสุขจากการมีเงินนะคะ และช่วงนี้กำลังจะมีเงินก้อนเข้ามานะคะ ช่วงนี้ถ้าคุณแบบ อยากหาทำอะไรเพิ่ม อยากทำธุรกิจเพิ่ม เสริม หรือทำอะไรที่โดดเด่นแล้วดีเนาะ ทำอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับออร์แกนิกนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับพืชพันธุ์ธัญญาหาร สัตว์เลี้ยงก็ได้ อาหารสัตว์แบบนี้ก็ได้นะคะ ไปต่อนะ มา เอาโห judgment นะคะ judgment มันเป็นลักษณะของกฎแห่งกรรมเนอะทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วประมาณนั้นเนอะกรรมที่มาจากการกระทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลดีหรือผลเสียผลร้ายอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนอะมันเป็นผลมาจากการกระทำที่เราเคยเคยทำไปแล้ว เคยลงมือทำสิ่งนั้นไปแล้ว ตอนนี้เหมือนคุณได้รับผลนะคะ ถ้าคุณทำไม่ดี ตอนนี้ก็กำลังจะรับผลไม่ดี แต่ถ้าก่อนหน้านี้คุณทำดีประพฤติดีถือศีลปฏิบัติธรรมไม่เคย ทำผิดหรือไม่เคยสร้างศัตรูไม่เคยให้ร้ายใคร ไม่เคยนินทาใครเนาะเหมือนช่วงนี้สิ่งดีๆก็กำลังจะจะเขาเรียกว่า ตอบรับ ให้คุณได้รู้นะคะ Judgment เป็นลักษณะของของเทวดาเป่าแตรเนอะในไพ่ไรเดอร์เวทเนาะเป็นลักษณะของเทวดาเป่าแตรหมายถึงบุญกุศลที่คุณได้ทำเจ้ากรรมนายเวรเขาได้รับบุญเขารับรู้เขารับทราบในบุญกุศลที่คุณแผ่ไปให้ถึงนะคะและช่วงนี้เหมือนเขากำลังจะปลดปล่อยกรรมปลดปล่อยหนี้กรรมซึ่งกันและกันชีวิตของคุณกำลังจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้นหลังจากนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนาะเหมือนคุณเองกำลังจะได้เงินเงินเก่าเงินเก็บเงินมรดกอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเงินที่ เป็นเงินที่เคย เป็นของบรรพบุรุษหรือเงินของตัวคุณเองที่เป็นเงินที่เคยสะสมเอาไว้นะคะกำลังจะได้ผล กำลังจะได้รับมันเร็วๆนี้นะคะ เหมือนต่อจากนี้ชีวิตกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะ อืมห้าเหรียญ ห้าเหรียญมันเป็นลักษณะของความกังวลใจ กลัววิตกคิดมากนอยเนาะจริงๆห้าเหรียญเป็นลักษณะของการขาดแคลนเนาะขาดแคลนในเรื่องของการเงินแต่เราดูแล้วคุณน่าจะเป็นคนที่มีเงินและกำลังจะได้รับเงินก้อนหนึ่งเข้ามาแต่ในในตรงนี้มันอาจจะเป็นในลักษณะของคน คนที่กลัว กลัวกลัวว่าจะไม่มีเงินจริงๆแล้วคุณมีเงินอย่างที่เราบอกเนาะห้าเหรียญเนาะเงินมันอยู่ในเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันมีประตูมันมีกุญแจเนาะไพ่สำรับนี้เขาบอกว่าเออขอโทษไพ่สำรับนี้เนาะประมาณว่า คุณยังเอาเงินที่มีอยู่ออกมาใช้ไม่ได้รอนั่งรอรอเวลาการเอาเงินตรงนี้ออกมาใช้นะคะก็ มันเป็นในเรื่องของความวิตกกังวลนะคะถ้า วิตกกังวลก็ควรที่จะวางแผนในเรื่องของการใช้เงินการเก็บเงินให้ดีนะคะก่อนที่มันจะขาดหรือมันจะตึงมือในช่วงนี้นะคะ ไปต่อนะ มา อืม Queen of Swords เนาะ Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญเข้มแข็งเด็ดขาดเนาะถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณเป็นเป็นลักษณะของคนที่เคยผ่านการหย่าร้างผ่านการมีครอบครัวเป็นหญิงม่ายใบนี้เนาะไพ่ใบนี้เขาเป็นลักษณะของคนที่ มองการไกลมองไปที่อนาคตเพราะคุณเองอ่ะคุณมีค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเนาะตอนนี้คุณนำเอาประสบการณ์นั้นมาตัดสินในการดำเนินชีวิตหรือในการแก้ไขปัญหาทุกๆเรื่องทุกๆอย่างคุณจะ เหมือนตัดสินทำอะไรแล้วเนาะคุณจะ ชัดเจน คุณจะไม่หันหลังกลับเนาะมันเป็นลักษณะ การการที่จะทำอะไร เด็ดเดี่ยวเนาะการตัดสินใจทำอะไรที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนะคะ อืม Nine of Cups นะคะข่าวดีนะข่าวดีเรื่องดีสิ่งใดที่คุณรออยู่ข่าวที่คุณรออยู่นะคะคุณกำลังจะได้รับข่าวเร็วๆนี้นะคะถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะถ้าคุณเป็นคนโสดเนาะกำลังจะมีคนที่อายุพอๆกับเราเนาะอยากศึกษาอยากเรียนรู้อยากอยากเข้ามาทำความรู้จักเนาะอยากมีสิ่งดีๆเข้ามามอบให้อยากมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแนะนำเข้ามาส่งเสริม สนับสนุนกันไปในทิศทางที่ดีนะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสดก็ลองเปิดใจดูนะคะ หรือช่วงนี้กำลังจะได้รับข่าวอะไรจากคนที่อายุพอๆกับเรานะคะ เขามาส่งข่าวเรื่องราวให้นะคะ อาจจะแบบมาแบบด่วนเลยก็ได้นะคะ เพราะมันแบบ อยู่ดีๆก็เหมือนข่าวเนี้ยเรารออยู่แล้วล่ะ เนาะ แต่บางทีก็อาจจะคิดว่า มันนานจนอาจจะไม่ได้รับข่าวแล้วหรือเปล่า แต่อยู่ดีๆก็พุ่งเข้ามาเลยนะคะมา สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญมันเป็นลักษณะของคนที่มีความ คิดอยากเก็บเงิน อยากออมเงินเนาะ อยาก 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 เขาเรียกว่าเก็บเงินให้พอเพียงกับการใช้จ่ายดำรงชีวิต หรือมีความตระหนี่ถี่เหนียวไม่อยากใช้จ่ายอะไรที่มันฟุ่มเฟือยเกินความจำเป็นแล้วเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเนาะ กินเที่ยวใช้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเนาะ จนเราติดขัดในเรื่องของการเงินมาถึงตรงนี้เหมือนคุณเองคุณอยากอยากเก็บเงิน อยากออมเงินให้มากขึ้น อยากวางแผนในเรื่องของการเก็บเงินให้มากขึ้นให้ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ มา อือหือ เจ็ดเหรียญ โอ้ไพ่เหรียญเยอะนะ เออ ไพ่เหรียญเยอะ คุณรอเงินอะไรอยู่ เงินมรดก เงินเก็บ เงินก้อน เงินเก่า เงินที่เคยลงทุน เงินที่เคยลงแรง เงินที่เคยทำไปแล้ว รอเงินก้อนนี้อยู่นะคะ รอว่าเมื่อไหร่มันจะได้สักที มันกำลังจะเข้ามาแล้วแหละเนาะ ไม่ เดือนนี้แหละ ได้รับแน่ๆ เงินก้อนนี้นะคะ เจ็ดเหรียญเนาะ เป็นลักษณะของการหยุดนิ่งในเรื่องของการเงินเนาะ กำลังรอ รอผลผลิต รอเก็บเกี่ยว รอเงินเก็บ รอเงิน วู วูได้จริงๆ มาเป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยสิ King of Pentacles เงินที่คุณรอหลังจากที่คุณคิดมากในเรื่องของการเงินเนาะ ปลายเดือนนี้แหละกำลังจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ เงิน King of Pentacles เป็นลักษณะของความมั่งคั่งความร่ำรวย เพราะฉะนั้นเงินที่เข้ามามันจะเข้ามาแบบก้อนใหญ่มากๆเนาะ เข้ามาทำให้เราเป็นแบบเศรษฐีเนาะ คุณรอเงินก้อนใหญ่อยู่ คุณกำลังจะได้รับเร็วๆนี้ ไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะคะ เงินก้อนนี้กำลังจะเข้ามานะคะ หรือความมั่นคงในเรื่องของการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนี่ย คุณมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่อายุมากกว่า คนนี้เขาเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะ เป็นคนที่ ฐานะดี ฐานะร่ำรวยนะคะ เป็นคนที่โปรไฟล์ดีในเรื่องของการเงิน เขาเป็นคนวางแผนจัดการบริหารงานเก่งเงินเก่งเนี่ยสอง สอง สองดาบ สองดาบมันเป็นในลักษณะของการคิดการตัดสินใจ ที่ยังตัดสินใจไม่ได้ เกิดความโลเล เกิดความไม่มั่นใจ เกิดทางทางแยก เกิดทางเลือก เหมือนเราเดินทางมาถึงมาถึงจุดหนึ่งที่จะต้องเลือกว่าจะไปซ้ายหรือจะไปขวาดี ตอนนี้คุณยัง เลือกไม่ได้ คิดอยู่ นั่งคิดอยู่ว่าจะตัดสินใจ กับหนทางนี้อย่างไรดี มีปัญหาที่ต้องแก้ไข ไม่รู้จะแก้ไปทางซ้ายหรือแก้ไปทางขวาดี แต่เราคิดว่าคุณจะสามารถหาวิธีหนทางในการแก้ไขชีวิตที่มันถูกต้องชัดเจนได้เนาะ เดี๋ยวเราขอให้พี่ไพ่มั่งมีสีสุขเนาะ แนะนำในสิ่งที่ เป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ขออีกสักสามใบเนาะ พี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกนะคะ ใบที่สามสิบหกมันเป็นในลักษณะของการผ่อนคลาย พักผ่อน นวด สปา หรือทำให้ตนเองแบบคลายความวิตกกังวลนะคะ พักผ่อนบ้างนะคะ แล้วเหมือนสมองเราจะ จะปลอดโปร่งมากกว่านี้ คิดอะไรต่างๆได้ ดีขึ้นมากกว่านี้นะคะ ใบที่สองเป็นใบที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นลักษณะของการช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ คือถ้าเรามีกำลังทรัพย์ มีเงินให้รู้จัก แบ่งปันกับ ผู้ตกทุกข์ได้ยากเนาะ ช่วงนี้แนะนำให้ทำบุญนะคะ มีไพ่ justice judgment ขึ้นมาด้วยเนาะ ทำบุญเยอะๆ โดยเฉพาะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับ ผู้ตกทุกข์ได้ยาก คน คนเฒ่าคนแก่ผู้ยากไร้นะคะ ทำบุญเสร็จแล้วแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ขออีกใบหนึ่งมา ใบที่เจ็ดสิบหก ใบที่เจ็ดสิบหกมันเป็นในลักษณะของการวืดอ่ะ อืม เหมือนจะได้ เกือบจะได้ แต่มันวืดเนาะ อืม เหมือนเราคาดหวังเอาไว้ รออะไรบางอย่าง เกือบได้แล้ว แต่ว่ามันคลาดเคลื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถ้าในสายมูเนาะ เราแนะนำให้ทำบุญเยอะๆ สวดมนต์นั่งสมาธิปฏิบัติธรรมก็ดีก็ดีมากเลยนะคะ จะดีมากเลยเนาะ สวดมนต์แล้วแผ่เมตตาให้ เจ้ากรรมนายเวรด้วย เพราะมีไพ่ของเจ้ากรรมนายเวรมารอรับส่วนบุญอยู่ ถ้าใครยังไม่ได้ทำ รีบทำเนาะ แล้ว แล้วสิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณหวัง มันจะได้ตามใจปะ ตามใจที่คุณตั้งหวังเอาไว้เนาะ ไม่ฉะนั้นเนาะ ถ้า ถ้าเราปล่อยเรื่องนี้ไปเนาะ สิ่งที่หวังมันจะ มันจะวืดอ่ะ อืม โอเคนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้นะคะ ลัคนา กรกฎ ราศีกรกฎนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือใครเพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ เรารบกวนช่วยกดติดตามช่อง Magic Tarot by Kitty ให้ด้วยนะคะ เป็นขวัญ เป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอเนาะ เราอาจจะมีตะกุกตะกักไปบ้างเนาะ เราทำอ่านไพ่สดเนาะ เราไม่มีสคริปต์นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ